คนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ1เหรียญค่ะ ใบแรกค่ะเด็กถือเหรียญค่ะใบที่2ค่ะราชินีพระจันทร์ค่ะ ใบที่3ค่ะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวัน พุธกลางคืนนะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะจะมีโอกาสนะคะที่จะ มีโชคเล็กๆน้อยๆได้นะคะหรืออาจจะมีรายจ่ายเข้ามานะคะจากความปรารถนาหรือความอยากได้ของเราเองนะคะในช่วงเวลานี้ต้องมาระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ในช่วงเวลานี้ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ให้ดีๆนะคะเพราะจะมีอารมณ์ที่ขึ้นขึ้นลงลงง่ายๆนะคะมีความหงุดหงิดง่ายในช่วงเวลานี้นะคะเห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะจะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเป็นพิเศษนะคะถ้ามีอะไรที่เป็น รายจ่ายหรือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีมานะคะแต่ถ้าเป็นการเงินที่มีเข้ามานะคะคุณจะยิ้มหรือว่าคุณจะแสดงอารมณ์ที่มีความสุขแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้ในช่วงเวลานี้ค่ะในช่วงเวลานี้นะคะคุณมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางเนื่องจากการทำงานนะคะอาจจะเป็นการที่จะต้องไปทำงานนอกสถานที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือ บางคนนะคะอาจจะเดินทางเพื่อที่จะไปทำงานนะคะหรือไปหางานนะคะในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันพุธกลางคืนทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ